นสารก็จึงต้องสรุปได้ว่าเมื่อปี1962นั้นสารไม่ได้พิจารณาบริเวณที่กว้างดังนั้นและไม่ได้มีความตั้งใจที่จะกำหนดคำว่าบริเวณใกล้เคียงพระวิหารในพื้นที่กัมพูชาเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าจะต้องครอบคลุมนะพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือจากชงโวกผาพระวิหารซึ่งไม่ได้หมายความว่าว่าออนะคะไม่ได้หมายความว่าศา ได้พิจารณาว่าบริเวณภูมิขือยอยู่ในบริเวณประเทศไท,ย,ทยพอ่อศาลไม่ได้มีการพิจารณาในประเด็นนั้น โดยเหตุผลของการพิพากษาเจรนาบริเวณของขพระุาหานทางด้านใต้นะฮะซึ่งประกอบด้วยลักษณะอย่างที่ทางด้านตะวันออกใต้และก็ตอนตกเฉียงใต้เนี่ยนะคะก็ได้มีนะคะในเรื่อง,ง,องช่อนาผาแล้วก็ในปี1962ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันว่าพื้นที่อันนั้นเนี่ยนะคะอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาและทางด้านพื้นที่ทางด้าน ว่าดอกเชิงเหนือซึ่งมีแนวโน้มลาดชันน้อยกว่าและเป็นสิ่งที่แยกนะคะพระวิหารออกจากแถบริเวณของภูมิเขืออนก่อนที่จะลาด ลงสู่พื้นที่ราบของกัมพูชาดังนั้นศาลจึงได้พิจรารณาว่าเขตภูมิขืออยู่นอกพื้นที่ของข้อพิพาทและในคำพิพากษาปีนปี1 9 6 2ไม่ได้พิจรารณาว่าภูมิขือบริเวณนั้นอยูาา่ในพื้นที่ของประเทศไทยหรือกัมพูชาดังนั้นศาลจึงถือว่าชางอนนภาของ <remake> พระวิหารและบริเวณของภูมิขือ,อ,อซึ่งพื้นที่เนี่ย ก็จะเริ่มที่จะ ยกสูงขึ้นกับบริเวณพื้นที่ราบนั้นนะคะก็เป็นเส้นนะคะของบันแผนที่ทในภาพเนกดึงโดยเส้นนั้นเนี่ยก็จะจะสูงขึ้นเนี่ยนะคะไปทางภาคไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือและการคำทพิภากษาคอมปี1 9 92ซึ่งได้มีการกำหนดให้ ไทยถอนกำลังทาหารและกำลังอื่นออกจากพื้นที่ในบริเวณนั้นนะรวมทั้งโดยให้ถอนเจ้าหน้าที่ไทยทั้งหมดเนี่ยออกจากบริเวณนั้นสารได้ได้เข้าใจในเรื่องของการที่ประเทศไทยจะถ่ายโอนเนี่ยนะเพื่อจะกำหนดพื้นที่อย่างเฉพาะเจาะจงในการที่จะนำในเรื่องของอวัคทีกล่าวเนี่ยไปใช้ในทางปฏิบัติยางไรก็ตามข้อพิจารณา ในคดีการพิพากษาคดีนในปี1962เนี่ยศาลไม่ได้กําหนดในการที่จะตีความข้อพิพากษานั้นและการที่เราจะดําเนินการเกี่ยวกับเรื่องที่ข้อพิพากษาไม่ได้เกี่ยวข้องในขณะนี้เนี่ยก็ยังไงก็าตามทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติตามคําพิพากษาของศาลเนี่ยนะดยความซื่อสัตย์และสุจริตและตามพันธกรณีดังกล่าวทั้งสฝ่าย จึงไม่สามารถที่จะหาทางออกเนี่ยนะะแต่ฝ่ายเดียวได้ศารอยากจะขอเตือนว่าในเรื่องวรรคที่สองของขอพ้อพุทธสาหนึ่งปีหนึ่งเก้าหกสองเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาเนี่ยอย่างแบบเสร็จสมบูรณ์และในเรื่องของวรรคที่สองเนี่ยนะศารก็ขอจะพิจารณาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างวรรคนี้กับวรรคที่เกี่ยวข้องในข้อบทปฏิบัติการในขณะที่ในเรื่อง ของข้อบัญญัติการที่3มเนี่ยไม่ได้มีการพิจารณาแต่ว่าก็จะสามารถทําให้สามารถที่จะเข้าใจได้ในเรื่องข้อบทปฏิบัติการอื่นๆในเรื่องของขอบเขตของคําตัดสินของศาลไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของขอบเขตของข้อพิพาทที่ได้มีการเสนอให้ศาลได้พิจารณาสําหรับข้อพิจารณาของศาลในช่วงนั้นเป็นเรื่องของอธิปไตยเหนือในบริเวณของ พรวิหารและซึ่งดัง,งนั้นศาลจึงได้ตัดสินใจในข้อบทปฏิบัติการข้อหนึ่งของคำพิพากษาว่าพระวิหารตั้งอยู่ในพื้นที่ภายใต้อภิปไตยของกัมพูชาและประเทศไทยจึงมีพันธะหน้าที่ในการที่จะถอนกำลังทหารและกำลังอื่นที่มี อยู่เนี่ออกจากพื้นที่ของขเมรในแถบของพระพพวิหารและในเรื่องข้อบทปิะการที่3ามทำให้เกิดพันธกรณีที่ครอบคลุมพื้นท,ที่ที่ขยายนะคะออขยายเกินกว่าขอบเขตของพระวิหารเองซึ่ง ในข้อบทปฏิบัติการที่สามถือว่าพื้นที่อันนั้นเป็นพื้นที่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาถึงว่าและคญญําบรรยายอันนี้สารือว่าเป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้โดยปริยายจากข้อบทปฏิบัติการที่สามซึ่งจะแล้วก็ สำหรับในเรื่องอธิปไตย s <S เหนือพื้นที่อันนี้ก็จะขึ้นกับตัวบทปัญญัิอันนี้น พื้นที่รึ่งสารได้เกี่ยวข้องด้วยในการพิจารณาในช่วงในคดีแรกเนี่ยเป็นพื้นที่นะที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีพื้นที่ที่ชัดเจนทางด้านเหนือก็มีลักษณะทางด้านภูมิศาสตร์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนในสถานการณ์ี้สารถือว่า ปัจจัยของกัมพูชาเนี่ยนะอยู่ใน uh, uh, ในเรื่องของส่วนพื้นที่เล็กๆของพื้นที่ และและพื้นที่ดังกล่าวนี้เป็นผลจากการที่สิ่งที่ได้พูดถึงในวักแรกและเนื่องจากคุณลักษณะของลักษณะของข้อพิพาทที่ในปี1962งเกโดยเฉพาะอย่างยิ่งลักษณะและวิธีการเนี่ยนะคะในการการคือถ้าเผื่อในเรื่องของทั้งที่พูดถึงทั้งในวักแรก และวักที่สามเนี่ยตรงดังนั้นศาลจึงได้มีข้อพิจารณาสรุปว่าพื้นที่ที่พูดถึงทั้งในวักหนึ่งและวักสามเนี่ยตรงกันเป็นพื้นที่เดียวกันดังนั้นประสาทพระวิหารอยู่ภายใต้พื้นที่ที่เป็นอทิปไตยของกรมพูกชาและจะต้องถือว่าเป็นการอ้างถึงนะคะในเรื่องของวักสองและสามที่พูดถึงในเรื่องของบริเวณของพระวิหารตามที่ได้มีการพูด ในคำได้มีการร้องขอให้มีการพิจารณาในครั้งนี้ดังนั้นศาลจึงไม่ถือว่าจําเป็นจะต้องพิจารณาในเรื่องคําพิจารณาที่กําหนดพันธกรณีที่เกิดขึ้นในเรื่องของเส้นที่แบ่งแยกระหว่างป,ป,ประเทศไทยและประกัมพูชาและ,ปปะศาลาได้สรุปว่าช่องวฐานาผานี้ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือของแผนที่ภาคเหนือเหน่งเนี่ยอยู่ภายใต้อธิปไตย ของการบูชาซึ่งเป็นประเด็นที่ได้เป็นข้อพิพาทเป็นประเด็นของข้อพิพาทในปี262และศาลถือว่าเป็นประเด็นที่อยู่ในหัวตรงหัวใจในหัวใจของข้อข,ขัดแย,ย้งในปัจจุบันนี้นอกอจากนั้นศาลก็ไม่ได้พิจารณาว่าศาลจะเป็นจะต้องพิจารณาว่าพันธุ์กรณีที่เกิดขึ้นต่อประเทศไทยสําหรับข้อบกปฏิตติการที่สองวักสอง กฎหมายที่จะเคารพบริการของพื้นที่ของในดินแดนของกัมพูชาซึ่งหมายความถึงว่าจะต้องครอบคลุมพื้นที่ที่ศาลถือว่าเป็นอธิปไตายของกัมพูชาหลังจากที่ได้มีการแก้ไขปัญหาในเรื่องอธิปไตายนั้นแล้วและความไม่แน่นอนได้มีการขจัดออกไปทั้งสองฝ่ายจะต้องดำเนินการตามแผนท่าก,กรณีโดยการเารบบราคารพบรณาราพ ของทุกประเทศที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกันทั้งสองฝ่ายก็มีหน้าที่ที่จะต้องแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างกันเนี่ยด้วยวิธีการอื่นข้อตกลงดยหลักการของในตกลหประชาธิปไตยซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญมากในระบอบปัจจุบัน เรื่องชัดเจนที่มีการคำฟ้องท้วยสองฝ่ายตั้งแต่1952-1962ศาสตร์พระวิหาเนี่ถือว่าเป็นวัตถ <people> ุโบราณที่มีความสำคัญนี้สำหรับคนทั้งสองฝ่ายขณะนี้ได้เ็้าทะเบียนมรดกโลกแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมอรดกโลกดังนั้นศาลจึงเห็นว่าภายใต้ภายใต้เอ การทำงานของทั้งสองฝ่าย